بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรัก ความจำเริญความเมตตาปราณีฮิดายะห์ทางนำ นะครับสุขภาพที่แข็งแรง การเชื่อฟังคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับท่านผู้ร่วมอุดมการณ์อิสลามที่รักและเคารพทุกท่านครับ ศรัทธาชนผู้ร่วมอุดมการณ์อิสลามที่รักและเคารพทุกท่านครับ การใช้ชีวิตของคนเราก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ในสังคมในองค์กร แล้วก็ในองค์กรก็ดีสังคมก็ดีก็จะต้องมีผู้นำนะครับ ซึ่งเราก็จำเป็นเหลือเกินในฐานะที่เราเป็นผู้ตามเราก็จำเป็นต้องเชื่อฟังผู้นำนะครับ การถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้นำเราก็ต้องทำตัวทำตนเป็นคนที่มีคุณสมบัติของการเป็นผู้นำทีนี้เรามามองในมุมของพวกเรานะครับในฐานะที่เราเป็นผู้ตามหน้าที่ของเราจะต้องทำอย่างไรครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสว่ายาอัยยูฮัลลซีนะอามานูอะตีอุลลอฮ์วะอะตีอุรรอซูลวะอุลิลอัมริมินกุม โอชนผู้ศรัทธาทั้งหลาย พวกท่านนั้นจะต้องเชื่อฟังอัลลอฮ์นี่คือเบอร์หนึ่งนะครับอัลลอฮ์สั่งอะไรต้องทำอัลลอฮ์ห้ามอะไรต้องหยุด วะอะตีอุรรอซูลแล้วต้องเชื่อฟังรอซูลนะครับ ปฏิบัติตามสุนนะแนวทางของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะอุลิลอัมริมินกุมแล้วก็เชื่อฟังผู้นำเราอยู่ในองค์กรอะไรล่ะอยู่ในครอบครัวหัวหน้าครอบครัวเป็นผู้นำนะครับผู้ใต้บังคับครอบครัวก็ต้องเชื่อฟังผู้นำ ผู้นำบอกว่าละหมาดนะผู้ตามก็ต้องต้องในครอบครัวก็ต้องรีบทำการละหมาด นะครับจะมาดื้อมาดึงไม่ได้ นะครับแล้วก็ถ้าเป็นองค์กรมัสยิดนะครับ กรรมการก็ดีนะครับสบุรุษก็ดีก็ต้องเชื่อฟังอิหมัมนะครับ ผู้นำจะต้องปฏิบัติตามคำสั่งของผู้นำ ถ้าเกิดผู้นำใช้ไปในสิ่งที่ถูกต้อง เป็นองค์กรกรรมการอิสลามประจำจังหวัดก็ต้องเชื่อฟังประธานนะครับกรรมการอิสลามประจำจังหวัด ระดับประเทศก็ต้องเชื่อฟังท่านจุฬาประธานกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับก็ต้องเชื่อฟังกันเป็นขั้นเป็นตอนไป นะครับคนที่อยู่ในประเทศไทยทั้งหมดถ้าเป็นมุสลิมก็ต้องเชื่อฟังจุฬาราชมนตรี นะครับถ้าเกิดท่านจุฬาใช้ในสิ่งที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นนี้ก็คือหน้าที่หลักของพวกเราที่จะต้องปฏิบัติตัวปฏิบัติตนเป็นคนที่ปฏิบัติตามผู้นำถ้าเกิดว่าเราไม่ตามผู้นำนะครับบางหะดีษบอกว่าเราอาจจะต้องตายในไมตัตินยาฮิลียะห์นะครับตายในในเหมือนกับคนอยู่ในยุคมืด พี่น้องที่รักศรัทธาชนที่เคารพมีหะดีษอยู่หะดีษหนึ่งที่จะนำเสนอตรงนี้นะครับจากอิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาอันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอะลัลมารอินมุสลิมิสซัมอุวะตออะห์ฟีมาอะฮับบะ วะฟีวะกะริฮะ จำเป็นเหลือเกินที่คนที่เป็นมุสลิมต้องตามผู้นำนะครับต้องเชื่อฟังต้องตออัต ฟีมาฮับบะวะกะริฮะ จะเป็นสิ่งที่เขาชอบก็ต้องตามสิ่งที่เขาไม่ชอบ ก็ต้องตาม ยกตัวอย่างเช่นถ้าบอกว่าผู้นำบอกว่าอ่ะเราไปท่องเที่ยวกันไปนู่นไปนี่กันนะครับ อันนี้ชอบไหมล่ะชอบไปท่องเที่ยวในสถานที่ที่ฮาลาลเราก็ชอบเราก็ต้องตาม แต่ถ้าไปท่องเที่ยวในสิ่งที่ฮารามนะครับ เอ่อหรือว่าผู้นำใช้ให้ ปฏิบัติศาสนาของอัลลอฮ์ นะครับให้ทำการ บริจาคเงินกันมาอ่ะช่วยกันออกบริจาคเงินคนละสองร้อย สองร้อย บางทีเราไม่ค่อยชอบนะครับแต่เราก็ต้องปฏิบัติตามคำสั่งของผู้นำเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดีบริจาคเงินร่วมกันช่วยกันนะครับพัฒนาสังคม เพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องเชื่อฟังผู้นำทั้งๆที่สิ่งที่เราชอบหรือเราไม่ชอบก็ตาม อิลลาอายุมะเราะบิมะซียะเตนยกเว้นถ้าเกิดผู้นำใช้ไปทำสิ่งที่ฮารามนะครับเช่นผู้นำใช้ให้ไปไปจัดงานขึ้นมานะครับไปจัดงานในผับไปเล่น กีตาร์ไปร้องเพลงไปทำอะไรในสิ่งที่ฮารามอันนี้ก็ถือว่าไม่จำเป็นต้องเชื่อฟังผู้นำนะครับ เขาบอกอิลลาอายุมรบิมะซียะเตนฟะอินอุมิรอบิมะซียะเตนถ้าเขาถูกใช้ให้ทำในสิ่งที่เป็นมะซียะตเป็นสิ่งความชั่ว ฟะลาซัมอาวะลาตออะตะแล้วก็ไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นจะต้องไปเชื่อฟังผู้นำนะฟะลาซัมอาวะลาตออะตะไม่จำเป็นต้องเชื่อฟังผู้นำนะครับเช่นเดียวกันหัวหน้าครอบครัวใช้ให้เราไปซื้อเบียร์มาพ่อของเราใช้ไปซื้อเบียร์มากระป๋องหนึ่งเอามากินอันนี้ลูกไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อเบียร์มาให้ แต่ถ้าพ่อบอกให้ไปซื้อนมมาอันนี้จำเป็นต้องไป เช่นเดียวกันนะครับอิหมัมใช้ให้ไปทำสิ่งที่ดีมะมุมก็ต้องทำตามถ้าอิหมัมบอกว่า เดี๋ยวเรายกพวกไปตีกับมัสยิดนู้นเอามัสยิดนี้เอาไปตีกับมัสยิดนู้นก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องก็ไม่จำเป็นต้องไปเชื่อฟังผู้นำครับนี่คือเล็กๆน้อยๆที่อยากจะฝากท่านผู้มีอีหม่านที่รักว่า อันดับแรกที่สุดเราต้องเชื่อฟังผู้นำนะครับถ้าเขาใช้ในสิ่งที่ดีถ้าใช้สิ่งที่ไม่ดีไม่ต้องตามวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์